มาขึ้นเขาค่ะ วันนี้มาขึ้นเขาจะ ดูสิเนี่ยใบไม้ เปลี่ยนสีแล้วเข้าฤดูใบไม้ร่วงแล้ว มาเจ้ลิศเดินมา เดินมาจ้าเดินมา เจลิศมาแล้วเจลิศเดินแล้วจ้า อย่างเร็วๆอย่างเร็ว หนูยังถือกระเป๋าพ่อฝาดมาไป
ใส่ยากใส่ซ่า ใส่ได้แล้ว
มีคนมาเดินเยอะเลยวันนี้อากาศดี ไม่ใช่อากาศดีที่แรกฝนตกอยู่ สวยมากเลยใบไม้เปลี่ยนสีโน่นนะ ใบไม้เปลี่ยนสี สวยสวยสวยเอาเดินลงหุบเขาละ เดินลงหุบเขาเดินขึ้นหุบเขา
บ่ได้เอาหมวกมา
อาเจ๊คือพ่อเอาหมวกมาเพราะหนาวหัวเหรอ
เอาหมวกมาปิด
นั่นหิมะ บนยอดเขายังมีอยู่หุ่นนะ ใบไม้เปื้อนสีงามบ่จ้านี่หมู่บ้านบนเขานะจ้า อันพากันนั่งรถขึ้นมา ขับรถมา36 17 นาทีนี่ละจ้ะ
มาเจ๊ถือให้มา
มาจ้ามา
วันนี้พามาดามเดินเขาค่ะ
เดินเขาก็ถือกระเป๋าแบบนี้มา
ไปขึ้นกระเช้ากันค่ะ มาดามกับกระเป๋าเข้าไปช้อปปิ้งกระเป๋าขึ้นเขากระเป๋าเดียวกันนะคะ ใจเดียวรักเดียวค่ะ
ไม่ได้เอาเป้มาไม่ได้เอาเป้มา
คนรักเดียวใจเดียวเป็นงี้ละค่ะ จะพาขึ้นกระเช้าแล้วนะคะ
เสียงจะบ้านบาดมาสั่นมือ
เพื่อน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 เดินก่อนแล้ว ตอนนี้ปวดหัวเข่าเดินเร็วไม่ได้
Und dann
ดู น่าสงสารไหมเนี่ยมาอยู่เมืองนอกแดดก็ไม่มีพอเห็นแดดหน่อยนึงก็พากันวิ่งตามแดด คิดดูเหอะ เขา Wie viel eine?
อ๋อ
Sicher.
บ่แพงจ้ะล่ะ
Gratis.
เอาขึ้นกระเช้าจ้ะขึ้นกระเช้าไป ขึ้นกระเช้าไปบนเขา เนาะ ขึ้นกระเช้าไปบนเขาโน่น ขึ้นกระเช้า โอ้ไปได้สามคนบ่นั่งได้สามคนอ๋อ นั่งนั่ง นั่งกระเช้าจ้า
พี่ได้นี่
เอาทั้งไหนมันละเจ
นี่นี่นี่ทางนี้
เอาทั้งนี้เลย
เขามาโลดนั่นมันหนาวมาแล้ว
โอ้
เขาเปิดให้ก็แห้งยังไงเนี่ย
ย โอ้ มาแล้วมาแล้วกระเช้ามาแล้ว นี่นั่งได้สามคนจ้ะ นั่งได้สามคนสามคน อ่ะบางคนก็นั่งสองเนาะ อีกแล้วอัน แล้วเขาก็ไปยืนรอแล้วก็ก้นนั่งเลย นะไปกับผู้บ่าวบ่พี่นะไปกับผู้บ่าวบ่ มาแล้วมาแล้วพี่นาจะนั่งกลับไปกับผู้บ่าว เชิญนั่งเลย ไปหมูเฮาไปยืนเลยหมูเฮาอ่ะแต่ข้าวมาแล้วนะ ยายหนูอยู่เล็มหนูอยู่เล็ม เย่ไปอยู่กลาง
นี
ไป่ไปไปถอยถอยถอยนี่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 
เอ้ยหนอ โอเค
กระเช้ามาแล้วมาแล้วนั่งปึ๊บ เอาไปแล้วเด้
เอานี่ลงเอานี่ลง
อ
เดี๋ยวมันลงเอง ลงเองยังไงดึงเอาตัว
ไปแล้วจ้าไปแล้วจ้าขึ้นกระเช้าขึ้นละ อันกล้องล้นนี่คือสินะเนาะ
ดึงลง เป็นบอวี่น้ำดึงลงมึงนึงหัน
กล้อง มันนะ ไปแล้วเด้อจ้า ขึ้นข้างบนแล้วจ้า นั่งกระเซ้าขึ้นแล้ว
นี่
คุณอาผู้ลงมาก็ลงมาแล้วเนาะกระเซ้าอ่ะ นั่นเขาลงมาแล้ว
ขึ้นกระเช้า ข้างบนนะคะ
ออกเสียงมันพี่เจ๊สลิดเบาเสียงหวานเบาเนี่ย <laughs> เสียงหวาน
ปิดปาก ไม่ดีว่าอย่างนี้
<laughs> เจ๊ ถ่ายหรือยัง
เรียบร้อย
อ๋อถ่ายงามหมดละ
โอ้ย งามงามกับไปปรับเอาเองเถอะ
โอ้นั่นดูสิเนี่ย สามสาวดูสินั่งกระเช้า กระเช้าเปิด <laughs> หย่อนขาหย่อนขา หย่อนขาจ้า เอสลิด สาวนี ค่ะสุขุสุโคน เอาเข้ามาตะกี้ตะเนาะนี่ เข้ามากิน โอ้ดีจังเลยมีกระเช้านั่ง <laughs> นั่นถึงแล้วถึงแล้วถึงสถานีแล้ว สถานีจอด จึ๊บลงพื้นลงพื้นลงพื้น เยอะเยอะว้าย โอ้โหไม่ได้ปิดในกล้องเลย อ๋อยังมีอีกหนึ่งต่อโน้นขึ้นไปโน้นอีกแต่พวกเราคงเดิน เดินหรือขึ้นต่ออีกก็ไม่รู้ เอากินวัวเนาะกิน ขี้วัว เอามาฉี่เห็นต้นหญ้า เห็นหญ้าสวย มาข้างบนแล้วโอ้มีถังเหยือกนมโน่น บ้านชาวนาโอ้กินวัว แรง มีอีก กระเช้ามีอีก ขึ้นไปอีกหนึ่งต่อ
พอดีเฮาก็ ลงมาก็ได้ตัวลงมายางก็ได้
เออคนเยอะเยอะเยอะ วันเนี้ย ผู้คนมาเดินเยอะเลย อากาศดีอากาศดีเขาชอบคนสวิสชอบมาเดินเขาเดินธรรมชาติเนาะ พวกเราจะไปเดิน ขึ้นเขาเดิน ชมธรรมชาติ กระเช้าต่อจ้าขึ้นเอ้ยไม่ใช่ยังอะนะ ขี่วัวขี่ยัง
เจ้านี่ก็สร้างเป็น โอ้ย
ขี่วัวขี่มาไปขึ้นกระเช้าต่ออีกต่อหนึ่งจ้า
อือฮึ
ซ้าย ซ้ายขึ้นมาเขาขึ้นมาขึ้นไปท้ายข้างบน มาเดินหน้าหนาวก็หนาวจ้าหนาว กับเคสลิด
ป่ะมีแต่พูดงามๆด้วยค่ะ
เจสลิดเจนี้
ย่างไหมก็นั่นแหละย่างไหม
เจสลิดเจนี้
เออนั่นแหละป้าย่าง
คอยสิถ่ายรูปคุณ ถ่ายรูปเจ้าสิถ่ายรูป
มาลูกหยัง
เด้อมาเที่ยวนี่อยู่เมืองนอกมันเป็นแนวนี้แหละค่ะ เวลาอากาศดีๆก็พากันมาย่างบ่ว่าเขาว่าเฮาเด้
คุณแม่คืองามเลย
ก็ออกกำลังกายมันแนมบ่เห็นหรอกคุณ
เอาพักกันไปใส่
นั่นเห็นบ่
อีก
มาแล้วนั่นนะเห็นบ่
มาแล้วมาแล้วมาถึงมา คุณแม่งามแม่คุณนะ
มาเด้อเนี่ยเบิ่งวิวเด้อจ้านี่วิวงามงามงามสวิตเซอร์แลนด์ งามกระดอกกระเดียเนี่ยตอนนี้ครึ้มค่ะ
โอ้ยวิวสวยจังเลย อันแลนซ่าๆดู
ตอนนี้ครึ้มนะคะ
โดนไล่ตา
เนี่ยเบิ่งเล็กน้อยนี่เขาไปอยู่ซื่อๆได้จ้า อือฮึ นี่แม่เขาเนี่ยเบิ่งนะ sorry เห็นบ่จ้านี่เห็นบ่งามขนาดกระดักกระดอ เนี่ย เจ้าของ YouTube อ้าวเบิ่งคนด้วยจ้าบัดนี้
เขาใส่รองเท้าแบบขึ้นเขามาเราไม่ได้เอารองเท้าแบบขึ้นเขามา
อ้าว ยังว่าอยู่
ฟ้าฟ้าเขายังอันนี้ขึ้นมาข้างบนแล้วนะคะขึ้นมาข้างบนแล้วก็ขับรถขึ้นมาข้างบนแล้วก็ ขึ้นกระเช้ามาแล้วก็ ต่ออีกหนึ่งกระเช้า ถึงที่สูงแล้ว หิมะหิมะโอโน่นนะหิมะ
เส้นติดมันจังข้าง ที่เฮาไปมื้อนั้นมันจังข้าง
เดือนตุลาคมนะเนี่ยหิมะตกแล้วค่ะบนเขา
ตกหน่อยเดียวเองอีกเดือนหน้าก็2 เมตรพุ่นแหละ
จริงจริงเลยจ้า
2 เมตรพุ่นแหละ เดือนหน้าก็2 เมตรพุ่นแหละโอ้ผู้บ่าว
โอ้นะมันโอ
ผู้บ่า
้หิมะเยอะนะน่า
วโอ้ยผู้บ่าวพุ่นน่ะหลังคา มีอาหารกินบ่น้อกูย่านเด้
ตายตายเขาบ่เอาถุงบ่ได้เอาถุงมือว่ามือเย็นขนาดเลยบัดนี้
มีอาหารบ่น้อกูย่านบ่มีอยู่เด้อ
เขาเปิดทันได้เปิดอะยังร้านอาหารนะ หิมะมีแล้วตกแล้วตกแล้วบนยอดเขาเนี่ย
พุ่นน่ะหิมะพุ่นน่ะยอดเขามีแต่หิมะพุ่นน่ะ
อืมเอ้ยบ่เอาถุงมือมาค่ะกะเจ๋ ดีนะที่เอาหมวกมา ไม่งั้นละ หนาวเลย เอาลืมเบิ่งเอาหมา
เอาหมามานำเห็นบ่มันมีหมา
หมา อันนั้นไม่ใช่หมานั่นเด็ก หิมะ
โอ้ยหนาวเถอะวะ
มาใส่เสื้อสามตัวคนนี้
ถึงสถานีแล้วสถานีสุดท้ายแล้ว
บกผิวเฮ้ย มีหัดเศร้าหน้าพุ่น
สถานีสุดท้ายแล้วจ้าตอนเนี้ย สถานีสุดท้ายแล้วเดี๋ยวก็ไปเดินหนาว
โอ้มีอาหารอยู่นั่นนั่นนั่นเขาเปิดไฟอยู่
ร้านอาหารอ๋อร้านอาหารเนี่ย
ท่านได้ย่างโอ้ยอยากย่าง
<laughs> บ้านไหนยางที่มาเป็นร้านอาหารแล้ว
เอ้าพุ่นน่ะเขานั่นเขาไอ้นั่นนั่น้
เยอะแช่มาถึงแล วถึงสถานีแล้ว ตื้อตื้อตื้อไปแล้ว
ข้าวแลนลงเด้อบ่ข้าวแลนลงมันแลนเด้
<laughs>
เออคือว่ามีคนบริจาควะ ซอยแน่ซอยแน่
เอา